แน่ๆไม่ได้กินน่าจะเป็นที่ฟิลเตอร์กับไฟด้วยพอดีว่าเจมซื้อไฟมาใหม่ ติดแซวเหรอเราฮะ สักลายยากไหมคะยากมากครับยากมากแล้วก็ดีทุกคนเดี๋ยวขอพูดก่อนที่ทุกคนจะหนีไปนอน ทุกคนวันพรุ่งนี้นะครับผม Black Daisy นะครับพรุ่งนี้วันที่28ใช่ไหมเวลา 6 โมงเย็นนะครับเสื้อตัวนี้ที่เจมใส่ แกฉันแบบฉันรูปลายเสื้อมาแบบ เป็นชั่วโมงมาเนี่ย คือนี่ทุกคน ตัวนี้ขายตรงๆเลยเพราะว่ารู้สึก ถูกใจมาก แต่ว่าอันนี้แบบ คือเอาจริงๆปะอันนี้เป็นสินค้า ไม่ใช่สิน่าจะเป็นตัวที่แบบ น่าจะลงตัวสุดแล้วมั้งตั้งแต่ทำแบบเสื้อยืดมาหลายๆแบบคอลเลกชันอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะบอกนะครับทุกคนว่าวันพรุ่งนี้ Black Daisy ตอน 6 โมงเย็นนะครับชื่อว่า For the Flower ใช่ไหมไอตอนแรกก็อยากจะตั้งชื่อว่า For the Flower แต่แบบกลัวแบบคำว่า flower มันเป็นภาษาของประเทศอื่นแล้วอาจจะมีความหมายที่ไม่ดีไหมอะไรก็เลยแบบเป็น flower นั่นเองนะครับผมก็ พี่สักลายอาจารย์คงให้หน่อยได้ไหมคะเอายัน5แถวหรือ เอาสองแถวไหมเก่งแบบเอาแค่2แถวพอไหม เผื่อแบบอยากกลับบ้านอะไรอะ น้องเม็ดข้าวหยุดก่อนไม่เม็ดข้าวแล้วนี่มันเริ่มฟูละเดี๋ยวต้องไปทำใหม่ละ แต่นี่อยากบอกอย่างหนึ่งนะ ไอ ตัว แชมพูของวิชชี่ที่เจมจะได้ไปงาน เร็วๆนี้ฮะ ตัวสีเขียวอะเจมใช้จนไม่รู้แบบใช้กี่ขวดแล้วอะเพราะว่าแบบด้วยความที่ตัวเองอะเป็นคนผมมันแล้วก็ถ้าตอนสมัยก่อนอย่างเงี้ยก็คือ มีรังแคค่อนข้างเยอะคือถ้าใส่เสื้อสีดำเนี่ยเห็นรังแคตรงนี้แบบค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยแต่พอใช้ตัวนั้นก็คือแทบไม่มีเลยทุกคนแล้วก็คือเจเป็นคนที่ขี้เกียจ แบบถ้าวันไหนเหนื่อยมากๆเราต้องสระผมใช่ป่ะแบบเวลาไปออกงานอะไรเงี้ยแบบเขาฉีดสเปรย์อะต้องสระผมแล้วคือ แบบ ขี้เกียจเป่า แล้วคือเขาบอกว่าถ้าเกิดคนที่แบบไม่ชอบเป่าผมนอนอะ ผมจะอับชื้นไอ้หัวจะอับชื้นแล้วก็มีรังแคง่ายเงี้ยแต่อันนี้คือไม่มีเลยทุกคนดีมาก อันนี้พูดตรงๆ ถ้าอันไหนที่บอกว่าดีคือดีจริงๆ ใช้เยอะมากคือมันจะมีสีแดงกับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเตรียมเก่งก่อน2แถวค่ารถมันแพงอะดิตุกตุกไหม2แถว10 บาทจ้ะ บางทีก็15 บาทจ้ะตุกตุกอะแพง เป็นนักตุกตุกไหนเดียว ขอสีแดงจริงๆอะเจมไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผมร่วงสักเท่าไหร่เพราะเจมเป็นคนที่ผมหนักมากครับผมแต่ว่าเท่าที่เห็นใน คือตอนก่อนที่ นี่คือคำพูดที่สามารถใช้ได้คือใช้จนจ้างอ่ะ <laughs> เออจริงคือแบบ ถามหยกได้เจมฝากหยกซื้อบ่อยมากถ้าแบบสมมติว่ามันไปห้างอะไรอย่างเงี้ย ใช้จนจ้างโคตรตลก นั่นแหละแต่ว่าเห็นรีวิวตัวสีแดงก็ดีฮะใช่แบบสำหรับคนที่แบบผมร่วงอะไรอย่างเงี้ยผมบางผมร่วงง่ายอะไรเงี้ยแล้วอยากจะให้ผมแบบร่วงยากขึ้น ใช่แต่ขอบอกก่อนนี่ทุกคน special เดี๋ยวจะมาบอกว่าคอลเลคชันนี้มันพิเศษยังไงก็คือคอลเลคชันนี้ครับผมเรามีการเปลี่ยนเนื้อผ้าใหม่นะ เปลี่ยนเนื้อผ้าให้มีความทรงตัวมากขึ้นแล้วก็มีความแบบว่าคือไม่หนามากแล้วก็ไม่บางมากจนเกินไปเพื่อที่ให้เหมาะกับสภาพอากาศช่วง ที่มีประมาณ3ช่วงคือร้อนนิดหน่อยร้อนกับร้อนมากๆนั่นเองนะครับก็นี่ อันนี้แบบเจมหยิบตัวอย่างมา ถุงก็เป็นแบบเดิมนี่จำไม่ได้แล้วว่าเปลี่ยนถุงไปกี่รอบแล้วกับแบบเนี่ยถุงแบบนี้ นะจ๊ะ ถุงซิปล็อกแล้วก็เปลี่ยนลายเคยทำลายสีขาวใช่ไหมเจมจำไม่ได้เหมือนกัน ใช่แต่ที่อยากจะให้ดูก็คืออ่ะไอตัวเนื้อผ้าคือไปแล้วหนึ่งอย่างใช่ป่ะแต่ตัวลายสกรีนทุกคนดูความ
เม็ดสีมันสิ เห็นไหมแก เห็นความนี้ไหม นี่ทุกคนเห็นแบบ dot dot ปะ dot dot อะเห็นไหมเนี่ย dot dot แบบเนี้ยคือ เจมอยากจะบอกอย่างหนึ่ง
คือ happy เป็นเรื่องที่มีความสุขมาก นะครับก็ นั่นแหละคือเจมอยากจะบอกว่าคือไอ้เทคนิคที่ทำอ่ะก็คือเป็นเทคนิค เขาเรียกว่า silk screen นะครับ silk screen ก็คือการที่เหมือนเราทำตัวบล็อกใช่ไหมทำตัวบล็อก
ทำตัวบล็อกเพื่อที่จะแบบเอาลงมาสกรีนที่เสื้อแต่ว่าแบบ ถ้าลายไหนที่มันมีความแบบความ shading อ่ะมีแบบเงา มีความ shading เยอะแล้วรายละเอียดซับซ้อนรายละเอียดเล็กๆเยอะมากๆอ่ะ หลายๆโรงงานอ่ะเขาจะไม่ทำกันเพราะว่ามันยากมากๆแบบ
ยาก แล้วเขาก็จะแบบถ้าแบบเผื่อเป็นลายแบบเนี้ยตอนคอลเลกชันก่อนๆเนี่ยคือฝันเลยคือแบบ คือไม่สามารถทำได้แล้วเจมแบบมี <laughs> เราด้วยความดื้อเรารู้สึกว่ามันต้องทำได้ดีกว่าเพราะว่าเราเห็นแบบบางแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยที่เขาทำรายละเอียดแบบเยอะกว่าแบบที่เราทำมากๆแต่เขาสามารถทำเป็นสกรีนแบบนี้ได้ใช่ไหมครับซึ่งคอลเลกชันที่ผ่านมามันก็จะมี คอลเลกชันของร้านมันก็จะมีเทคนิคเป็นแบบเป็น half tone บ้างหรือไม่ก็เป็น flex print บ้าง
ซึ่งตัว flex print มันก็จะเหมือนแบบเป็นการที่แบบเราปริ้นลายที่เราทำมาใช่ไหมครับแล้วก็รีดด้วยความร้อน มันก็ได้ feel เหมือนกับแบบรีดร้อนนั่นเอง แต่ว่าแบบมันเป็นแบบสติกเกอร์ที่สามารถรีดร้อนแล้วก็ตัวลายสามารถจมไปในเนื้อผ้าได้ แต่สัมผัสอ่ะคือหลายๆคนก็อาจจะแบบไม่ได้
สังเกตตัวสัมผัสหรอก แต่ว่าเจมแบบเป็นโรคจิตอะ <laughs> แบบว่าย้ำคิดและย้ำทำว่ามันต้องทำได้เดี๋ยวมันต้องมีสักวันที่เราสามารถทำคอลเลกชันนี้ได้ดีวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบคือใช้เวลา research นานมากแบบโหลงทุนแบบ ไปกันบ่อยมากแบบหานู่นหานี่กว่าจะได้ partner ที่แบบดีมากๆสำหรับแบบคอลเลกชันนี้ก็คือยากมากๆทุกคน แต่ว่าเนี่ยคือ เจมอ่ะเป็นคนที่ชอบเทคนิค silk screen มากๆ อันนี้คือให้ความรู้สุดๆนะครับ ก็คือเทคนิค silk screen อ่ะก็คือเขาจะเป็นแบบเขาจะปาดเขาจะทำเป็นบล็อกก่อนใช่ไหมบล็อกตามขนาดของลายเสื้อที่เราจะเอาลง มาใส่เสื้อ แล้วทีนี้ก็คือมันจะเหมือนกับเป็นแบบเขาต้องไปใช้เครื่อง ที่ให้ตัวบล็อกนั้นอ่ะมันเป็นรูเพื่อที่จะเวลาปาดสีลงไปบนบล็อกอะสีมันจะออกตามรู ซึ่งรูนั้นมันก็เป็นลายที่เหมือนเราแกะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ แล้วคือ ตัวบล็อกสกรีนอะมันจะมีความยากก็คือถ้าเผื่อตรงไหนที่แบบเป็นรายละเอียดแบบคล้ายๆแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ
ลายที่มันจะมีขอบ ของตัวลายอย่างเช่นแบบว่าลายดอกไม้แล้วจะมีขอบของตัวลายที่มันจะถ้าขอบลายมันไม่คม หรือว่ามันจะมีความแบบฟุ้งๆหรือว่า ฟุ้งๆแบบมีความแบบมันไม่ค่อยชัดอะ ตัว silk screen จะไม่สามารถทำได้ซะส่วนใหญ่
อะไรเงี้ยแต่คอลเลคชันนี้ทำได้นะ <sighs> ภูมิใจว่ะ <laughs> หายเหนื่อยเลย ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเนื้อผ้าครับผมเราไม่ขอบอกว่าเป็นเนื้อผ้าของอะไร เพราะว่ากว่าจะ discuss ได้ กว่าจะหาได้ก็ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันนะครับผม ใช่ วันเรียนใส่มาดูหน่อย พี่เจม เดี๋ยวถ้าเผื่อมีทำอีกเดี๋ยวเอาไปให้นะ เพราะว่าตอนนี้คือเหมือนกับมันเป็นคอลเลกชันแบบ มันเป็นคอลเลกชันที่แบบเราเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับเนื้อผ้าด้วยเกี่ยวกับแบบเทคนิคการสกรีนด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบยังไม่กล้าที่จะจำหน่ายออกมาเยอะนะครับทุกคนแต่อยากจะบอกว่า ของไม่ได้เยอะนะทุกคนใช่ ถ้าหมดรอบนี้
แล้วอาจจะ คิดดูก่อนว่าจะ pre-order ด้วยได้ไหม เพราะว่าคือตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะมี pre-order ไหมเพราะว่าเดี๋ยว มันก็
คือตามที่ทุกคนเข้าใจเนาะเหมือน Black Daisy ก็จะพยายามออกทุกๆคอลเลกชันอะไรเอ้ยออกคอลเลกชันทุกๆเดือนอะไรเงี้ยยังไงก็มีกี่ตัว บอกไม่ได้จริงๆ แต่มีไม่เยอะ จริง เจมอธิบายละเอียดมากไม่ที่แบบอธิบายแบบที่อธิบายละเอียดอะเพราะว่าแบบคือ ก็อยากเมาด้วยแหละ <laughs> ก็อยากเมาด้วยแหละเพราะว่าแบบนี่ก็คุยกับหยกว่าแบบเอ้ยแบบ สวยมาก แบบ
โน่นนี่นั่นชอบมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหยกมันจะรู้ว่าเจมแบบชอบแบบทำลายที่แบบมันมีความแบบ คือถ้าสมมติว่า วาดเป็นรูปส้มอะไรอย่างเงี้ย พูดให้เห็นภาพเลยอะวาดเป็นรูปส้มแล้วเจมจะชอบแบบวาดแบบเงา วาดแบบให้มันดูแบบมี มิติอะไรไปแบบเนี้ยแต่คือ พอเราทำเป็นแบบถ้าเราจะทำเป็นเทคนิคนี้ มันไม่สามารถที่จะวาดเงาได้
มันต้องกลายเป็นส้มที่มีแค่สีส้มเฉยๆจะไม่มีแบบขอบแบบส้มเข้มนู่นนี่นั่นเป็นเงาได้อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ทำไม่ได้ ใช่ แต่พอแบบ ทำได้ปุ๊บโอ้โห <laughs> รีบออกแบบเลยจ้ะแต่เจมชอบอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับก็คอลเลกชันเดี๋ยวถือห่างเห็นไหมคอลเลกชัน อ่ะให้บังหน้าตัวเองหนึ่งทีเนี่ยคอลเลกชันนี้
Floor the Flower นะครับผมก็จะจำหน่ายวันพรุ่งนี้นะครับผมที่ แอปสีส้มกับแอปสีเขียวนะครับผมแล้วก็ ขอให้ทุกคน ไม่สิ น่าจะไม่หมดก็ ฝากอุดหนุนด้วยนะครับผมก็นี่เป็นสิ่งที่อยากจะบอก เสื้อไม่เหม็นนะ กลิ่นโรงงานสุดๆ
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนตัวเนี้ยก็อย่างที่เจมใส่ให้ทุกคนดูคอก็ไม่ได้แคบนะครับทุกคนไม่ได้แคบขนาดนี้ก็จะแบบประมาณแบบกึ่งๆไม่ได้ย้วยขนาดนั้นก็จะประมาณนี้ใช่ อันนี้เจมใส่เป็น free size นะครับทุกคนก็เป็น free size เหมือนกันนะครับ CF พี่เจมต้องไปกดลิงก์เลยไปติดตามเพจ Black Daisy กันเยอะๆนะครับทุกคน 20,000 แล้วไวมาก
ยังจำวันที่แบบ 1,000 ฟอร์ได้อยู่เลย วันนี้ลุคแบบมันดูแบบดู เป็นคุณหมอมาก
โอเคจบเรื่องเสื้อไป นะครับทุกคน คือหลายๆคนคิดว่าแบบเมื่อเสื้อคอลเลกชันก่อนอ่ะมันจะ มีความแบบใส่สบายแล้วแบบ ตัวเนื้อผ้าดีแล้วแต่ว่าอันนี้คือทุกคนอันนี้ใส่สบายจริงเหมือนไม่ได้ใส่เอ๊ะแปลกๆคือมันไม่ได้บางทุกคนแล้วก็ไม่ได้หนาแบบจนทึบร้อนอ่ะ คือมันดีใช่ เอ้ยแต่ก็อยากจะบอกอย่างนึงอยากจะบอกอยู่อย่างนึงนะทุกคนคือหลายๆคนบอกว่าแบบมันจะมีแบบเสื้อหดบ้างอะไรบ้างใช่ไหมทุกคนเจมอยากจะบอกว่า ผ้าถ้าส่วนใหญ่อะไรเงี้ยแบบเป็นพวกแบบเป็น cotton อะไรเงี้ยถ้าเผื่อไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ตัวที่ผสมกับ poly อะไรประมาณเนี้ยถ้าเวลาอบลมร้อนอะไรเงี้ยเสี่ยงที่จะหดเพราะว่ามันเหมือนกับยิ่งผ้าที่มีความหนามากๆอ่ะมันยิ่งหดง่ายมากๆซึ่งเจมอยากจะแนะนำคือเหมือนก็ พิมพ์ลงไปแล้วล่ะแบบเคยโพสต์ลงไปในร้านแล้วว่าวิธีการดูแลเสื้อก็คือ ให้ตากน่าจะดีสุดใช่แบบซักอะซักเลยครับแบบซักตามใจฉันซักเครื่องซักมือซักอะไรซักเลยแต่ให้ตากทุกคน ใช่ตาก เพราะว่าเจมก็เคยเจอปัญหานี้มันเหมือนกันก็คือทำไมเสื้อซักเราหดวะ อะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องไปดูมันจะมีชนิดของเนื้อผ้าแต่ถ้าเกิดขึ้นชื่อว่าเป็นคอตตอนร้อยอะไรประมาณเนี้ยคือถ้าอบลมร้อน มันจะมีโอกาสที่จะหดค่อนข้างเยอะมากกว่า
การที่ตากนานๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบเจมอบลมร้อนใช่ไหมแล้วเจมรู้สึกว่าเสื้อมันหดใช่ไหมแล้วพอเรามีเสื้อตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
เนี่ยเอาไปตากนานเกินไปก็หดนะทุกคนจริงๆอ่ะตากแค่วันเดียวก็แห้งแล้ว ใช่ก็มันอยู่ที่วิธีการดูแลด้วยนะครับแต่ถ้าแบบใครที่แบบไม่อยากได้เสื้อที่หดเลยอย่างเงี้ยก็ต้องมีแบบส่วนผสมของ cotton มันก็จะมีแบบเช่น cotton 45โพลีเอสเตอร์ประมาณ 65 อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวโพลีเอสเตอร์มันจะมีคุณสมบัติที่แบบ ช่วยในการที่ทำให้เสื้อมันหดยากแต่เนื้อสัมผัสมันจะต่างจากพวก cotton ซึ่งสำหรับเจมชอบแบบ พวก cotton ซะมากกว่ามันจะมีความแบบเป็นเสื้ออะไรแบบ ด้วยความ รสนิยมส่วนตัวของเจมอะไรเงี้ยก็เลยออกมาเป็นคอนี้นะทุกคนก็อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้เวลา 6 โมงเย็นที่ไทยนะครับผมใครที่เป็นแฟน International นะครับผมก็บวกทดเวลากันให้ดีเด้อ เพื่อกันโอกาสพลาดนะครับผมก็อย่างที่บอกเลยครับก็ ในแอปส้มนะครับผมใครที่เป็นลูกค้าชาวต่างชาตินะครับผมหรือว่าต่างประเทศต้องใช้คำว่าต่างประเทศน่าจะดีกว่าแบบเป็นลูกค้าต่างประเทศนะครับก็ ลองให้ทักเข้ามาตอน 6 โมงนะครับทุกคนตอน 6 โมงเย็นของไทยนะครับ แบบว่าหลายๆคนแบบมีแบบทักมาก่อนอะไรเงี้ยมันจะทำให้แบบคิวมัน
เลื่อนอะไรเงี้ย ก็ สำหรับลูกค้าต่างประเทศนะครับผมเดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะมีแบบ ทำเป็นเว็บไซต์เพื่อที่จะให้แบบมีความสะดวกสบายต่อลูกค้าทั่วทุกมุมโลกมากขึ้นนะครับส่วนสำหรับ แฟนๆชาวต่างประเทศนะครับผมก็สามารถ
ทักมาได้เลย ใน ในไลน์ของในแอปสีเขียวของร้าน Black Daisy นะครับทุกคนก็ แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะทุกคนถ้าทุกคนทักไปตอนนี้ก็ มันก็ยังไม่มีประโยชน์เพราะว่าแบบเหมือนสินค้าเราเปิดขายวันพรุ่งนี้ 6 โมงเย็นนะครับก็พอ 6 โมงเย็นปุ๊บ ก็รีบทักมากันได้นะแต่อย่าทักก่อนหน้านี้นะครับก็ฝากแปลกันด้วยนะจ๊ะส่วนคนที่เป็นคนไทยนะครับผมหรือว่าคนที่อยู่ในประเทศไทยก็สามารถในแอปส้มได้นะครับผม แต่ว่าในอนาคตเราก็จะพัฒนาให้แบบว่ามีช็อปเพื่อที่จะ ไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรมีเว็บไซต์เพื่อที่จะแบบว่า สามารถที่จะกดได้ง่ายมากขึ้นทั้งแบบทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยครับผม ใช่ ก็มีเรื่องที่จะบอกแค่นี้แหละ โอเคจบ topic ของร้าน Black Daisy ไปก็ขอฝากติดตาม Black Daisy ด้วยนะครับผมชื่อ IG ร้านชื่อว่าอะไรนะ Black Daisy ครับผมก็ Black Daisy มี dot แล้วก็มี BD ด้วยนะครับฝากติดตามกันเยอะๆนะ โอเค คุณจะออกเพลงเดี่ยวหรือไม่คือตอนนี้ครับผมก็มีการแบบศึกษาเรื่องเพลงค่อนข้างที่จะเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมีแอบแต่งไว้ด้วย <laughs> แต่แบบคือด้วยส่วนตัวชอบ R&B Hip Hop มากๆอะไรอย่างเงี้ย คือเอาจริงๆว่าการแต่งเพลงเป็นอะไรที่ยากมากแบบ มันไม่ได้ยากตรงที่แต่งเนื้อมันยากตรงที่แบบว่าทำเมโลดี้ยังไงให้แบบมันไม่ซ้ำหรือว่าแบบมันมีความแปลกใหม่หรือว่าอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างยากเพราะว่าเพลงมันมีแบบประมาณแบบเกือบ10 ล้านเพลงอยู่บนโลกอ่ะ มันต้องแบบ มันต้องเช็คดีๆเลยอ่ะ ใช่ครับแต่ช่วงนี้กำลังอินมากอินกับการร้องการเต้นสุดๆ แบบว่าใครที่ติดตามเจมมานานจะชอบรู้ว่าเจมชอบแบบแนวแบบฮิปฮอปแบบ ร้องไปแรปไปสุดๆ เก่งทุกด้านเลยเหมือนเป็ด <laughs> เก่งทุกด้านแต่ยังไม่สุดทุกด้านอะ
I love you so much นะครับ I love you too นะครับ ตอนนี้คุณมีความสุขไหม มีครับผม ก็เอาจริงๆอ่ะคือ เหมือนกับพอเราได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นใช่ปะมันรู้สึกแบบ เหมือนเราพยายามที่จะเติมเต็มในสิ่งที่เราแบบ เราตามหามันมาโดยไอ้ตลอดอ่ะ ใช่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นแบบกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่เราไม่มีโอกาสที่จะได้ทำเลยอะไรเงี้ยแต่พอแบบเหมือนช่วงนี้เจมได้ทำ
อะไรแบบนี้มากขึ้นมันรู้สึกแบบมันรู้สึกชิล มันรู้สึกชิลมันรู้สึกแบบ แบบเหมือนแบบตัวเองมีความสุขมากขึ้น Can you be mine? Up to you. Just we miss you. Ah, I miss you too.
สู่ไฟ Nobody like you.
นั่นแหละครับผม
หัวยุ่งมากตอนนี้ กำลังอ่านเมนอยู่
I love your design. Thank you so much. จะมีซีรีส์อีกไหมคะ มีครับผม ตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำเรื่อง Zomvivor อยู่นะครับผม คือตอนนี้คือทุกอย่างคือโอเคคือละ คือขามันก็ยังมีแผลอยู่แหละ แต่ว่าไม่มีอาการเจ็บไม่มีอาการปวดแล้วครับทุกคน ทุกคนก็น่าจะเห็นจากการที่แบบว่า เจมแบบ เต้นอะ <laughs> ถ้าเต้นได้ขนาดนั้นก็คือขึ้นลงบันไดวิ่งไม่ลำบากละ
เธอเบี้ยวฉันขอโทษวันนี้นี่ไงฉันไม่ได้เบี้ยวฉันบอกเธอแล้วว่าฉันแบบวันนี้ฉันมี
เข้าออฟฟิศไปทำนี่ไงอันนี้เพราะว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ต้องขายเสื้อแล้วก็เลยมีการประชุมกันค่อนข้างเยอะครับ
เต้นแรงมากก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น Survivor เปิดกองยังครับจริงๆ Survivor เปิดมาได้สักพักแล้วครับทุกคนแต่ว่าแบบคือด้วยความที่
ตัวละครค่อนข้างเยอะมากจากที่ทุกคนเห็นใน teaser ใช่มันก็จะมีแบบผัดวันกันแบบใครเข้าเยอะบ้างใครเข้าแบบคิวแทรกๆนู่นนี่นั่นบ้างแบบ มีค่อนข้างที่จะเยอะครับแต่เชื่อว่าออกมาดีมากเพราะว่าแบบเห็นแบบหลายๆอย่างแล้วแบบเห็นเบื้องหลังเห็นแบบ ดี ดีจริง แบบถึงอะ พูดเลยว่าถึงสุดๆช่วยเปิดร้านสักหน่อยโอ้ยทุกคนแบบเอาจริงๆอะต่อให้เจมเรียนจบใช่ปะก็ยังแบบไม่สามารถเปิดได้คือ มันต้อง test กับแบบคนใช่ต้องแบบต้องยืมหุ่น สัก
บ่อยมากๆจนเรารู้สึกแบบว่าจนเรารู้สึกมีความแบบ มีความมั่นใจในระดับหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเจมอะกะว่าเดี๋ยวพอแบบเจมแบบเรียนสักเสร็จใช่ป่ะก็กะว่าอาจจะแบบ test กับหุ่นแบบว่าแบบใครที่แบบเป็นอาสาสมัครแบบคนรอบๆตัวอะไรเงี้ยที่แบบเขาพร้อมทำได้ก็อาจจะ
ขอยืมเขามาทำจนกว่าเราจะชำนาญนั่นแหละอะไรเงี้ยจริงๆมันมี detail เยอะมากทุกคนเหมือนวาดรูปเลยอะ แต่มันเป็นการที่แบบทั้ง detail เรื่องวาดด้วยแล้วก็ detail เรื่องเกี่ยวกับการใช้
เข็มการลงสีอะไรประมาณเนี้ยคือ เอาจริงๆปะ ต้องเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองด้วยเนี่ยคือการสักมันเป็นอะไรที่ใช้แบบสมาธิเยอะมากๆแล้วคือเจมเป็นภูมิแพ้บ่อยมาก แต่ว่าตอนที่เจมไปเรียนอ่ะคือเจมไม่เป็นนะแต่ว่าตอนที่เหมือนกับเจมแบบ
เจมสักบนหนังเทียมแล้วถ่ายให้ทุกคนดูแหละคือวันนั้นเจมเป็นภูมิแพ้หนักแล้วแบบเหมือนกับเจมก้มๆแล้วน้ำมูกก็จะไหลแล้วเจมต้องแบบ ทุกครั้งเลยอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบไม่ค่อยออกมาโอเคสักเท่าไหร่
โอเคครับทุกคนก็ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับผม สักไปจามไปไม่ได้นะ ที่เช็ดคือแบบไม่ได้เช็ดตัวหมึกนะเช็ดน้ำมูกที่ตัวเองจาม แย่มาก
โอเคครับผมก็ thank you so much for watching me นะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับก็เดี๋ยววันที่30นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผมเดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อนละ ไม่ใช่อะไรหรอกแบบไปเตรียม วันพรุ่งนี้ด้วย รักเหมือนกันครับ I love you too and I love you more โอเค
我爱你，我也爱你，我爱你姐姐， <laughs> 我爱你哥哥，我爱你弟弟，我爱你妹妹。โอเคครับผม
ก็ ฝันดีนะครับทุกคนก็ good night ครับผมแล้วก็เชิญใจโอ โอยาสุมินาไซ วานอันงูงอนบ๊ายบายครับ see you
In the 30, yeah, in the 30 ใช่ไหมเจอกันวันที่30โอเคใช่แล้วก็เดี๋ยวฝากร้านวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับผม โอเค Goodbye.